ต๊ะ วริษฐ์ตื้นตันใจภรรยาคลอดลูกชายคนแรกน้องกังหัน โลกทั้งใบของพ่อ เคยผิดหวังเสียใจกับการสูญเสียลูกถึง2ครั้ง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้สำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างต๊ะ วริษฐ์และภรรยาอย่างแอนวริษฐา ซึ่งล้มเลิกความตั้งใจจนกระทั่งเมื่อเดือนมีนาคม 2564 คุณพ่อต๊ะได้เผยคลิปอัลตราซาวด์ลูกชายที่กำลังขยับไปมาอย่างน่าเอ็นดู เพียงเท่านี้ก็ทำให้หัวใจของทั้งคู่ พองโตแล้ว ซึ่งล่าสุดวันที่ 2 กันยายนทางด้านต๊ะได้โพสต์ภาพสุดตื้นตันใจ ส่งตรงจากห้องคลอดหลังภรรยาให้กำเนิดน้องกังหันออกมาเป็นที่เรียบร้อย พร้อมเขียนระบุข้อความเอาไว้ว่าโลกทั้งใบของผมได้เปลี่ยนไปแล้ว แค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าผมมีอีกหนึ่งชีวิตที่ผมพร้อมจะให้เขาทุกสิ่งทุกอย่าง You are the best gift I have ever received ลูกคือของขวัญที่ดีที่สุดที่พ่อเคยได้รับมา #baby กังหัน ขณะที่คนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างคับคั่ง มีแต่คนมอบความรักให้น้องกังหันกันเต็มกล่องคอมเมนต์เลย ทุกคนพร้อมใจกันยินดีต้อนรับหนูน้อย เข้ามาอยู่ในหัวใจอย่างทั่วหน้า นั่นเองล่ะค่ะ